เวลา 12:58 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ครั้งที่ 56 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการนี้สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเกิดประโยชน์เกื้อกูลแก่วงวิชาการด้านการสาธารณสุขและวิทยาศาสตร์สาธารณสุขของประเทศไทย และพระราชทานโครงการพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนและประชาชนในถิ่นทุรกันดารอาทิโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโครงการส่งเสริมโภชนาการแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารสุขศาลาพระราชทานศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ และทรงจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยโควิด จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่พระสงฆ์ผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 5 รูป พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 6 คน พระราชทานเกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวน 4 คน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม 25 คณะ จำนวนทั้งสิ้น 2,728 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางการประพฤติตนและการปฏิบัติงานดังนี้ บัณฑิตทุกคนเมื่อสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยย่อมมีความพร้อมที่จะออกไปดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานต่างๆตามความรู้ความถนัดและความสามารถของตน ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมนั้นแต่ละคนต้องรู้จักนำหลักวิชาไปปรับใช้ พร้อมทั้งหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อปรับปรุงพัฒนาตนเองพัฒนางานให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น ข้อสำคัญต้องประพฤติตนปฏิบัติงานโดยความระมัดระวังอยู่เสมอที่จะไม่ให้กระทบกระเทือนหรือล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นอันจะทำให้เกิดความขัดแย้งแบ่งแยกกันหากจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันและพร้อมที่จะร่วมมือร่วมความคิดกันสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้แก่ส่วนรวม ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานได้อย่างราบรื่นและบรรลุผลสำเร็จที่พึงประสงค์